สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำแอปเกี่ยวกับการหาเงินฟรีกันนะครับ ก็เป็นแอปชื่อแอปว่าแอป royalcasino ถ้าใครอยากโหลดแอปนี้ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าทุกคนมีเกมนี้แล้วหรือยังไม่ได้ใส่โค้ดอะไรก็สามารถใส่โค้ดได้ตรงนี้ครับ นี่ ผมจะขึ้นโค้ด พี เอ็ม ซี ไว้ตรงนี้นะครับ ถามว่าโค้ด พี เอ็ม ซี ใส่แล้วได้อะไร คุณจะได้เป็นตัวแทนนะ ตัวแทนได้อะไรก็จะได้ชิปนะ ได้ตรงไหนก็จะได้จากระบบหลังบ้านนะครับ ก็กดเข้าไปที่ลิงก์ตรงนี้เลยนะ กดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็จะให้เราเลือกสมัครนะ ให้เรากดไปที่เชื่อมต่อเฟซหรือกับ ไลน์ ที่เราสมัครกับเกม royalcasino นะครับ ผมก็สมัครไว้กับ ไลน์ นะ ก็กดเข้าสู่ระบบไปเลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ผมโปรโมทได้แค่แปดสิบสองคนนะ ก็ถ้าโปรโมทได้หนึ่งคน คุณก็จะได้ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ชิปนะครับ ก็และถ้าชิปปันผลจะได้ทุกวันจันทร์นะครับ แล้วก็วันศุกร์ นี่ถ้า ถ้ามีคนเล่นเสีย เราก็จะได้แบบผลกำไรเพิ่ม ถ้ามีคนเล่นบวก เราก็จะติดลบ เราก็จะไม่ได้เสียอะไรนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับ สำหรับแอป royalcasino นะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรครับ ขอบคุณครับ